คอนเทนต์ต่อ แล้วก็กลายเป็นคนดีไปเลยทีนี้นะเพราะอะไรเพราะรับสารภาพ ที่รับสารภาพเพราะอะไรเพราะฉันถูกบังคับฉันถูกทำร้าย นี่จำไว้ อย่างโง่ไอ้หัวหน้าเผ่าไอ้ฮา นี่ทำไมรักไม่หวงไม่หวงนี่กูไม่มานั่งพูดให้มึงฟังนะเนี่ย นี่เป็นเพราะรักเพราะหวงเพราะหวงเป็นใย เลยมานั่งเล่าให้ฟังกัน ทีนี้เนี่ยมันถึงขั้นตอนเปลี่ยนม้ากลางศึก ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้สูง แต่มันอยู่ที่ว่าจะดึงเชงกันยังไง นะตีบุญเติมก็อยากไปอยากจะพ้นพ้นแต่หัวหน้าเผ่าก็บอกว่าไอ้สันติกรรมความลับกูไว้เยอะ กูก็จะเล่นกูก็จะดึงเชงนะหลอกให้มึงถูกด่าจนนาทีสุดท้ายแล้วกูก็เปลี่ยนตัววันนี้นี่เขาดึงเชงมึงเพราะว่าเขายังตกลงอะไรกันบางอย่างกับคนอื่นไม่ได้ เขายังตกลงระดับมืออาชีพไม่ได้ เพราะอะไรต้องเสียตังค์ ถามว่าทำไมต้องเสียตังค์ ก็ไปดูคนบางคนวันนี้ดิ คนบางคนที่ไม่ค่อยจะได้เห็นหน้าเห็นตาวันนี้ก็ออกคลิปปากพาจน ที่บอกว่าอะไรตีตีตีคนนู้นตีคนนี้ นะคนนี้ผมเขาน้อย นะไม่ได้บอกว่าเป็นพระนะไอ้หาเดี๋ยวจะเดี๋ยวหาว่ากูไปด่าพระด่าเจ้าไม่ด่าแล้วกูสวดมนต์ทุกวัน แต่เป็นคนผมน้อยๆนะ ห่มผ้าแปลกๆสีแปลกๆนะก็ออกมาพูดแล้วการเปลี่ยนทนายความนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะมันเรื่องใหญ่ ไอเราก็คิดว่าโอ้โหมันใหญ่โตขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ยปกติก็แค่เลิกนะครับแจ้งทำหนังสือแจ้งบอกกล่าวไปว่าขอขอเลิก นะยกเลิกการให้ตรงนี้แต่เปล่าเลยไอ้เหี้ยฟังไปฟังมาโอ้ยคิดว่าเรื่องอะไร ที่แท้ก็เรื่องเงิน ก็บอกเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะนะ เงินมีจำนวนมาก เราเองก็ไม่ค่อยมีแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไง เอฟ ซี จะโอนให้หรือไม่โอนช่วยนี่โอ้โหมาเนียนเลย มาใต้เมฆจะท่านไม่ได้มาเหนือเมฆอันนี้เขาเรียกมาใต้เมฆพออ้าปากปุ๊บก็เห็นลิ้นไก่ทันที คือสรุปแล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นแหละคือพูดง่ายๆว่าจะตั้งโต๊ะกลางโต๊ะนะแล้วก็เปิดรับบริจาคกันใหม่นะครับก็เท่านั้นเอง นะไอคนที่รอลุ้นจะถูกจะถูกถีบออกเนี่ยเขาก็อยากจะออกกันเต็มแก่แล้วเพราะอะไรเงินกูได้ไปแล้วไง จริงป่ะพอเงินกูได้ไปแล้วทุกอย่างกูเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วมึงจะเลิกไม่ใช้บริการกูก็เรื่องของมึงสบายกูด้วย จบแล้วเงินเข้าสมาคมแล้วเงินเข้าส่วนตัวก็ไม่ได้ยิงตรงมาถึงกูนะมึงไปยิงใส่ มึงไปยิงผ่านใส่บัญชีใครก็ไม่รู้นะแต่กูได้ใช้ประมาณนี้งั้นกูก็ happy มันจะไปยากเย็นแสนเข็ญอะไรเขาก็อยากไปตายหาดีกว่าอยู่ปล่อยพวกมึงมาด่าพ่อล่อแม่เขาไง จริงป่ะเออ <coughs> นะครับ อ๋อนี่หลวงพ่อหลวงพ่อก๊วยนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ถูกแก๊งมิจฉาชีพนำ นำพระหลวงพ่อก๊วยปลอมมาหลอกขายประชาชนโดยอ้างว่าเป็นของวัด นะครับเรื่องนี้นะฮะ ถึงมือพี่อัจฉริยะแล้วนะขอให้ศิษย์หลวงพ่อก๊วยสบายใจได้เดี๋ยวเจอตัวแน่นอน นะครับ นะนี่เห็นไหมมันต้องเจอคนแบบนี้นะแล้วเรื่องนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันต่อ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงอ่ะ ฮะเป็นยังไงก็สุดท้ายก็จะกางโต๊ะนะครับก็จะกางโต๊ะขอรับบริจาคถ้าเงินทองเข้ามาอะไรมากูก็ยังดึงเชงกันอยู่ ยังดึงเชงกันอยู่เพราะอะไรเขาต้องการดึงเงิน เอฟ ซี เนี่ยที่โอนตรงเนี่ย ไปทางฝั่งนู้นเนี่ยทางฝั่งตีเนี่ยให้เอากลับมาไว้ที่นี่ นี่มันคือยุทธศาสตร์ แต่ยุทธศาสตร์ตื้นๆคนที่เขากินข้าวได้เท่านั้นเขาถึงจะรู้แผนการพวกนี้ แต่ส่วนใครกินหญ้ากินขี้ก็ช่วยไม่ได้นะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงจะคิดได้ไหมแต่สำหรับคนกินข้าวเขาคิดได้นี่มันคือยุทธศาสตร์น้ำตื้น นะไปหาตัวละครใหม่มาเล่น ไปเชิญตัวละครใหม่ช่วยออกมาพูดเพื่อเพื่อสร้างเครดิตเพื่อเทน้ำหนักมาทางเขาทางหัวหน้าเผ่า เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยและสุดท้ายก็นะฮะตั้งโต๊ะแถลงข่าวบีบน้ำตานิดนึงนะฮะ โอนยังล่ะ ปากจะบอกว่ารักนะรักใครๆก็รักกูหมดนะแต่ถ้ารักกูต้องโอนด้วย อืมเป็นอย่างนี้ มันเป็นแบบนี้ นะครับ อืมเดี๋ยวหาของก่อนไอ้เหี้ยอ้าวของไปไหนเนี่ยเติมไปเติมอ้าวอยู่นี่นะจ๊ะลูก <laughs> จุกลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงอ่ะ มันเข้ามันเข้าทางทุกดอกทุกอย่างโดยที่อะไรครับน้องโมกเป็นคนเขี่ยบอล น้องโมกไก่ตาติ้งหนงเป็นคนเขี่ยบอล แล้วลูกบอลก็กระทบชิ่งหัวหน้าเผ่าทีกระทบกระทบชิ่งตีทีกระทบชิ่งคิ้วต่ำทีกระทบชิ่งโดนใครอ่ะโดนป้าที่อยู่ต่างประเทศทีก็ชิ่งกันไปชิ่งกันมา คนที่แม่งยืนกอดอกดูสบายก็มีสองคนก็มีน้องโมกะตะติ้งโหน่งเห็นไหม อ่าแต่ว่าการเปลี่ยนม้ากลางศึกโอกาสเป็นไปได้เนี่ยสูง เราจะต้องดูตอนจบว่า เอฟ ซี จะโอนตรงไหมถ้าโอนตรงไปถึงหัวหน้าเผ่างานนี้ตีบุญเติมก็ขึ้นสวรรค์ จบเรื่องนี้จบนะเรื่องเปลี่ยนม้ากลางศึกจบนะ เรื่องต่อมา ย้อนกลับมาอีกนิดนึงนะเรื่องต่อมาคือต้องย้อนกลับมาไอ้ตัวต้นเรื่องก็คือตัวน้องโมก นะโอ้ยดูสิมันด่าฉันทุกวันนะมันใส่ร้ายมาดามมันบอกว่า มาดามหนีตำรวจโอ้มึงรู้ได้ยังไงไอ้เหี้ย ดูหนังหน้ามึงด้วยไอ้เฒ่า นะเบ้าหน้ามึงเนี่ยอย่างกับส้นตีน มาหาว่ากูหนีตำรวจ กูแค่เบื่อที่อยู่เก่าๆกูเท่านั้นแหละแล้วกูก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา กูไม่เคยหนีตำรวจหรอก แหม หาว่ากูมีหมายจับกูนะกับอีผู้หญิงผมทองนั่นนะกูคนละคนกันกูจะบอกมึงให้ <laughs> นะกูไม่เคยหนีกูไม่กลัวหรอกตำรวจ กูจะกลัวทำไม นะไม่ต้องมาหาว่ากูหนีเลิกเลิกได้แล้วนะไอ้คำพูดนี้มึงไม่มีมุกจะเล่นเหรอ ฮะ กูแค่เบื่อบ้านกูอยากจะออกไปท่องเที่ยวกูอยากจะไปดูโลกภายนอกแต่เผอิญกูสึกทิ้งหลักฐานเอาไว้สัตว์ตำรวจยึดไป แค่นี้เอง น้องโมกตอนนี้ นะฮะ นะน้องโมกตอนนี้รู้ตัวแล้ว ว่าตายตายแน่ๆจากการที่หนีออกจากบ้านพักของเพื่อน ไปเช่าโรงแรมรายวันอยู่แล้วยังออกมาเต้นแรงเต้นการหวังที่จะกลบเกลื่อนว่าเฮ้ยฉันกับไอ้ผู้หญิงผมทองคนละคนกันฉันกับผู้หญิงคนที่ถูกออกหมายจับที่ศาลจังหวัดพัทยาเป็นคนละคนกัน โอ้เปล่าเลย เปล่าเลย มีหลายคนเขาสงสัยว่าป๋าเป็นคนคนเดียวกันไหม นะหรือป๋ามันแน่ใจหรือใช่คนนี้เหรอ แน่ไม่แน่ป๋าบอกแล้วว่าอีน้องโมกเนี่ยเดี๋ยวไม่นาน เดี๋ยวไม่นานมันก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉากหลังเป็นที่อยู่ตรงนู้นเปลี่ยนฉากหลังเป็นที่อยู่ตรงนี้ถูกตำรวจแกะรอยได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอฟ ซี เสือกตาไวไอ้สัตว์ เอฟ ซี มันเองอะเสือกตาไว เคยไปพักอยู่ที่นั่นไอ้เหี้ยแล้วก็รู้ว่าไปพิมพ์ไง เสนอนะอุ้ยมาดามห้องนี้ มันมันอ่าเหมือนกับที่หนูเคยไปเที่ยวเคยไปพักเลยค่ะอยู่จังหวัดนี้ชื่อโรงแรมนี้โอ้โหเรียบร้อยมาดามแม่งแทบจะลงไลฟ์เลยสัตว์เก็บข้าวของแทบไม่ทันไอ้เหี้ยกำลังติดีตาตาตีดีตาฮะ แล้วมึงจะพิมพ์ทำไมเนี่ยอะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเบื่อจังเลยเดี๋ยวเราไปเล่นเกมเปลี่ยนที่อยู่กันใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ เก็บข้าวของหลบหนีเลยหนีคืนนั้นเลย มาดามหนีคืนนั้นน้องโมกหนีคืนนั้นเลยแล้วไปเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ พอหลังจากวันนั้นแล้ว น้องโมกไม่กล้าเปิดหน้าตัวเองขึ้นมาอีกเลย แม้กระทั่งนะมีหน้ากากกับผ้าเช็ดตีนปิดบังปิดปากเนี่ยปิดรูจมูกตัวเองเนี่ยและมีกระถางขี้กระโถส้วมมาคุมบนหัวเนี่ย ก็ไม่กล้าที่จะออกมาเปิดเผยอีกแล้ว ไม่กล้าที่จะไปถ่ายวิวหน้าต่างไม่กล้าจะถ่ายวิวในห้องอีกแล้วเพราะอะไรเพราะกลัว เอฟ ซี แม่งรู้ไงไอ้เหี้ย เดี๋ยวพอแม่งรู้เสร็จแม่งก็มือเขาเรียกมือไวไง หวังดีแต่ประสงค์ร้ายไอ้พวกนี้เขาเรียกอย่างนี้โอ้ยน้องโมกคะพี่เคยไปพักมาแล้วรีสอร์ทนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องโมกแม่งไอ้เหี้ยลงไลฟ์ไม่ทันไอ้สัตว์ นะครับเดี๋ยวน้องโมกลงไลฟ์ไม่ทันแล้วมีตำรวจ มีตำรวจเขานะพยายามติดตามกันอยู่นะมีตำรวจพยายามติดตามกันอยู่บอกได้เลยสบายใจได้น้องอีกไม่กี่วันมึงก็โดนแล้ว นะและที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้น้องโมกเนี่ย ปิด ไม่ให้เห็นหน้าไม่ให้เห็นตาไม่ให้เห็น background อะไรที่อื่นอีกนอกจากหันกล้องเข้าไปส่องกับกำแพงเห็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ นี่เหรอคนที่ไม่หนีตำรวจนี่เหรอคนที่ไม่มีหมายจับนี่เหรอคนที่ไม่เคยกระทำความผิดมึงลองโดนอีกไม่กี่วันมึงก็จะโดนจับแล้ว พอมึงโดนจับแล้วมันไม่ใช่คดีที่มึงโดนแค่นี้นะ มันยังมีอีกห้าคดีที่เขาจะตามมาล่อมึงอยู่วันนี้ผู้เสียหายอีกห้ารายเขาเตรียมจะล่อมึงแล้วน้องโมก เนี่ยเป็นเพราะปากไม่ดีอ่ะเวลาเล่นก็ไม่เล่นเป็นคนๆไอ้เหี้ยแม่งเล่นทีแบบงกะวางคือน้องโมกแม่งพลาดเพราะไอ้ตาติ้งโหน่งรู้ป่ะ งานนี้ไอ้น้องโมกอ่ะแม่งดวงซวยแม่งซวยชิบหายเลยซวยตั้งแต่แม่งทำธุรกิจแล้ว ไอ้เหี้ยซวยตั้งแต่ทำธุรกิจทำเหี้ยแล้วก็เจ๊งเป็นข่าวก็เจ๊ง นะทำนู่นทำนี่ทำครีมฟอกหน้าตางูเหลือมก็เจ๊งจนกระทั่งมาทำครีมฟอกหน้าตางูเขียวอะ เห็นไหมเจ๊ง เจ๊งหมดอะ เออแล้วดูเดี๋ยวตอนนี้หนีหัวซุกหัวซุนเลย เต้นแรงเต้นกาก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยตอนนี้มึงไปดูดิมันกล้าเต้นนี่ถ้ามันเต้นแรงเต้นกาได้ในฝากบอกว่าอย่างหนึ่งนะแม่งเปิดแม่งเปิดคลิปเก่าแม่งเอาคลิปเก่ามาเต้น แม่งเอาคลิปเก่ามาเต้น คุณวิธีว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าคลิปเก่าคุณดูถ้าเกิดมันปล่อยคลิปเต้นนะ มันจะเห็นกำแพงเห็นตัวมันเต้นใช่ไหมแต่พอเวลามันไลฟ์สดมันหันเข้าไปในกำแพงเห็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้แหละจับโป๊ะคือตรงนี้แหละ ฉะนั้นน้องโมกตอนนี้มึงทำใจได้เลยแล้ววันนี้เนี่ยนะ มึงกับไอ้ตะติ้งโหน่งเล่นใหญ่นะ <coughs> กูจะบอกให้ วันนี้เนี่ยมึงไก่ตะติ้งโหน่งเล่นใหญ่ ไปตัดคลิปเสียงของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่บิ๊กบิ๊กคนหนึ่ง ไปตัดคลิปเสียง ซึ่งคลิปเสียงเนี่ยป๋าฟังแล้ว นะป๋าฟังแล้วแล้วฟังดูด้วยแล้วรู้ด้วยว่านายตำรวจผู้ใหญ่คนนี้เนี่ย เขาแถลงข่าวอีกคดีหนึ่ง เขาแถลงข่าวคดีอื่น เป็นการแถลงข่าวจับกุมคนร้ายแต่ไอ้ตะติ้งโหน่งกับนะอีน้องโมกร่วมกันตัดเสียง ไปตัดเสียงช่วงเวลาสั้นๆแล้วเอาไปหลอกไอ้คนที่ลงชื่อด้วยมาไกลอ่ะ ไอ้คนชื่อไอ้คนที่ชื่อด้วยมาไกลเนี่ยนะ ไอ้นี่ก็อกสั่นขวัญขวัญแขวงเลย อกสั่นขวัญกระเจิง เพราะว่าไอ้คนนี้มันจำเสียงมันจำเสียงนายมันได้ มันก็ตกใจโอ้ยเหี้ยนี่นายกูนี่ว่า โอ้โหขาสั่นพับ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 เลยทีนี้ ไอ้เหี้ย นะ ไม่ได้บอกใครคือคนชื่อมาไกลนี่มีเยอะนะ นะอย่าอย่าไปคิดว่าเป็นตัวเองนะ แต่บอกให้เลยว่า ไอ้นี่ฟังแล้วขาสั่นเลย ใจตกไปอยู่ตะตุ่มเพราะเสียงนายมันเอง เป็นนายพลตำรวจชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็เสือกโง่ด้วยนะไม่ได้ไม่ได้ฟังว่ามันเขาคุยเรื่องอะไรกันเลยได้ยินเสียงนิดๆหน่อยๆท่านั้นตกใจไม่ได้คิดที่อะไรขอนู้ตาย แต่จริงๆแล้วไอ้คำพูดประโยคนั้นเนี่ยมันเป็นคำพูดการที่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านนั้นให้สัมภาษณ์ในคดีอื่นแล้วมันไปตัดมันแล้วมันก็ไปหลอกคนอื่น ก็เหมือนกับนิทานนายซอมันยังแต่งเรื่องขึ้นมาได้เลย เห็นไหมนิทานนายซอมันยังแต่งเรื่องขึ้นมาได้แล้วนิทานเรื่องเนี่ยจากนิทานนายซอก็มานิทานนายหญิงนะมาพอมานิทานนายหญิงก็มานิทานนายแม่ตอนนี้เป็นนิทานนายใหญ่แล้วเห็นไหม นะออกออกอัลบั้มใหม่แล้วนิทานนายใหญ่ ช่างกล้านะน้องโมก มึงหารู้ไหมว่าไอ้เฮียคนที่มึงเอาเสียงเข้าไปอ้างเนี่ยเขาระดับไหน นะอดีตเนี่ยไม่ใช่อดีตอดีตก็ได้อดีตนี่เขามือปราบเลย เป็นมือปราบเป็นนักสืบสวน แล้วก็มาเป็นมือปราบ แล้ววันนี้เนี่ยมึงไปหลงกลไอ้ตาติ้งโหนงเนี่ยวันนี้ไอ้ตาติ้งโหนงเขาเตะงานเขาโยนงานใส่มึง เวลามึงโดนนะนะเขาก็บอกว่ามึงทำ นี่มึงไม่รู้ตัวนี่วันนี้นี่นะไอ้ตาติ้งโหนงก็สบายไปแล้ว สบายไปแล้วรออะไร รอวันเปลี่ยนม้ากลางศึกพอเปลี่ยนม้าได้ปุ๊บตาติ้งโหน่งก็จะโดดเข้ามาช่วย ก็จะฮุบเงินตรงนี้ไป ตาติ้งโหน่งเขาหวังตรงนี้เขาถึงเขียนให้บทมึงเขาเขียนเขาถึงเขียนบทให้มึงเล่นไงไอ้โมกมึงยังไม่รู้กูถึงบอกกับของดีมีอยู่กับมึงแต่มึงมันโง่ วันๆเอาแต่เต้นแรงเต้นกาเสพยาทนมยาเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะไปทำเหี้ยอะไรได้หรอ คนมันโง่ไง มีตัวไซส์อะไร ตะขอมีไหมดูได้ลองลองดูตะขอสองตัวมีไหม นะ เป็นแบบเนี้ย ถึงบอกไง เป็นคนโง่แล้วถูกเขาหลอกใช้แล้วคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองฉลาดแถมยังไรแถมยังเสียที่นาผืนน้อยให้เขาอะไรเอาคันไถไปแทงเนี่ยโง่ไม่โง่คิดเอาเลย พูดแล้วยุงกัด นะก็ฝากบอกเอาไว้ นะวันนี้เนี่ยน้องโมกมึงจำไว้เลยอีกไม่นานก็ถึงตัวมึงแล้วเขาจะถึงตัวมึงแล้วแล้วทีมงานที่เขาลงไปเนี่ยระดับ บอกให้เลย เขาไม่ได้ใช้ระดับเขาไม่ได้ใช้หน่วยงานแบบเล็กๆนะ เขาใช้หน่วยงานใหญ่ ใช้ใช้หน่วยบึ้มอ่ะพูดง่ายหน่วยบึ้มอ่ะหน่วยใหญ่เลย แล้วระดับมือพระการทั้งนั้นนะกูบอกมึงแค่นี้แล้วมึงเตรียมตัวไว้คลิปเสียงที่มึงเอาไปเล่นเนี่ยนะมึงเอาไปหลอกคนอื่นเนี่ยมึงเตรียมตัวให้ดียัดแม่เขาเล่นมึงตายแน่น้องโมก นะเขาเล่นมึงตายแน่ นะครับ อันนี้ก็จบนะ จบเลยนะสำหรับวันนี้นะครับเรื่องเปลี่ยนม้ากลางศึกที่มาของการเปลี่ยนม้ากลางศึกแล้วก็น้องโมกใกล้ถึงทางตันแล้วนะครับใกล้ถึงทางตันแล้วทุกวันนี้เนี่ยรถก็ไม่มีขับ ออกไปไหนก็ไม่ได้สั่งแกร็บยังไม่กล้าเลย มีคนแอบไปส่งส่งของให้เอาของไปให้แดกให้กิน นะเออระวังไว้นะระวังคนส่งของให้มึงเนี่ยเขาจะหักหลังมึงกูพูดแค่นี้แล้วสุดท้ายของวันนี้ ในเรื่องของหัวหน้าเผ่าที่ติดค้างกันไว้แต่ต้นรายการที่ป๋ากำลังจะบอก เสนาธิการของตีบุญเติมเนี่ยคนคนนี้เนี่ยทำทุกเรื่อง ที่ตีบุญเติมเนี่ยรับมาทำ คนคนนี้จะเป็นคนวางแผน นะฮะ คนคนนี้จะเป็นคนวางแผน คนคนนี้จะเป็นคนหาทางออก คนคนนี้จะเป็นคนเขียน แนวทางในการซักคนนั้นซักคนนี้ เขาจะอยู่เบื้องหลังทุกเรื่องที่ตีบุญเติมทำ เขาคือเสนาธิการ คนนี้แหละครับ เขาวันนี้เลยนะวันนี้สดสดร้อนๆเลยนะ เขาไปเจอ กับคนคนหนึ่งณสถานที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ไม่บอกว่าที่ไหนนะครับเดี๋ยวมันจะรู้กันหมด นะฮะ ป๋าบอกได้เลย มันพูดกับ ชายนิรนามคนหนึ่ง นะ ไอเสนาธิการเนี่ยมันไปพูดกับชายนิรนามคนหนึ่ง เจอหน้าปุ๊บ ทักกันปั๊บ พูดเลย คดีนี้ หัวหน้าเผ่าแม่งไม่รอด จบไหมหัวหน้าเผ่า จบไหม จบนะ คดีนี้มึงไม่รอด แล้วเขาก็ถามต่อไปอีก เอาแล้วเมียมันนะ นะครับ อ้าวเสร็จแล้วมึงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย บ่อนสำโรงใต้ บ่อนสำโรงใต้ว่าไงครับนะฮะ เออนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการโพสต์อยู่ในกลุ่มครอบครัวให้ดูผลงานนะครับให้ดูผลงานพี่อัจฉริยะเขานี่คนก็ทำงานไม่หยุดไม่หย่อน นะ อ่าต่อไป เขาถามต่อไปว่าแล้วเมียมันล่ะ เขาบอกเมียมันก็ไม่รอด คือพูดง่ายๆว่าทั้งผัวทั้งเมีย ทั้งหัวหน้าเผ่าและก็รองหัวหน้าเผ่าเนี่ยไม่รอด แต่ มันมีคำว่าแต่ด้วยเว้ย แต่ เมียมันจะสารภาพ เมียมันจะสารภาพว่าที่กระทำไปเพราะ ถูกทำร้ายร่างกายถูกบังคับ ให้ทำ แล้วก็มีหลักฐานในการทำร้ายร่างกายด้วยเนี่ยเป็นไปอย่างที่ป๋าพูดแต่ทีแรกเลยป๋าพูดไว้แล้วว่ามันต้องมันต้องมีหลักฐานอะไรบางอย่างเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาตัวเองรอดแล้วไปรับสารภาพ แล้วก็ไปอยู่ประมาณปีสองปีแล้วก็หลุดออกมาหลุดออกมาแล้วก็ทำคอนเทนต์ใหม่เป็นคนดีที่รับสารภาพแล้วที่ทำไปเพราะถูกทำร้ายและสุดท้ายเขาก็กลับมารักกันดังเดิม เขาก็กลับกลับมารับมามารักกันดังเดิม เห็นไหมเลือดย่อมข้นกว่าน้ำ แล้ววันนี้เนี่ยคนที่ทำให้ให้อีคิวต่ำเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจไม่ใช่ใครเลยหัวหน้าเผ่าทำทุกอย่างตีตัวออกห่างขนเงินหลบหนี นะเปิดบัญชีแยกตั้งหากอะไรกันมั่วไปหมด นะสังเกตดีๆดิ อ่าตอนจบคือหมายความว่านางคิ้วต่ำจะรับสารภาพเพราะถูกอะไรหัวหน้าเผ่าบังคับ ให้ไปกระทำการ นะให้ไปกระทำการมันก็จะมันก็จะไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนเป็นตัวการร่วม ไม่โดนสนับสนุนแต่ว่าไปโดนในถูกในก็คือรับสารภาพว่าที่ทำไปเพราะถูกทำร้าย ถูกบังคับขืนใจให้ตกอยู่ในสภาพจำยอมถ้าไม่ทำแล้วเนี่ยก็จะมีอันอันตรายนะครับต่อต่อร่างกายต่อชีวิตและร่างกาย ก็สุดแท้แต่จะอ้างเพราะอะไรครับเพราะถึงวันนั้นแล้วหัวหน้าเผ่าหนีไปแล้ว หัวหน้าเผ่าหนีแล้ว หัวหน้าเผ่าเขาจะไม่มาฟังหรอกคำตัดสินนะเขาไม่ฟังหรอก นะเขาหนีก่อน จับตาดูให้ดี บอกได้แค่นี้แหละ หัวหน้าเผ่า นะ เสนาธิการน่ะเขาบอกคุณแล้วนะ เขาบอกกับชายลึกลับคนหนึ่งแล้ว เขาบอกมึงไม่รอด นี่ขนาดคน คนที่เขาเป็นระดับเสนาธิการตีเขาจะบอกไม่รอดเนี่ยมึงไปคิดเอาเองกันแล้วกันแล้วเขาบอกด้วยเมียมึงจะรับสารภาพเขาพูดแค่นี้แหละ นะก็ถือว่าจบสิ้นกระบวนความสำหรับเรื่องวันนี้ต้นเหตุเปลี่ยนม้ากลางศึกเพราะอะไรนะครับมาดามใกล้ทางตันจบแล้ววันนี้